ลุ้นกันเลยสวยๆไหมสวยไหมโอ้น้ำแตกน้ำแตกเดี๋ยวเดี๋ยวสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มาพี่น้องครับวันนี้ได้ไข่เป็ดลูกเวียดนามของน้องแพทนะครับเพจกินกับแพทครับผมพี่จะนุ้ยงามๆพี่น้อง ระยะสองนะครับ จัดไปน้องจา
จะขอ
ไปได้ก็ได้ลูก
ข้อนี้กันไหนบอก
อื้อหือกี่ขานแกะมันบ่
อีแม่
โอ้ยกูว่าแล้วว่ากูมาสู้มึงสิขานแกะเนาะมึงเนาะ
อืมจ้า ใครแบบงามหนึ่ง
บ่แม่นห้อง บ่แม่นอยู่ห้องบ่ขี้ข้านกวาดห้องอยู่บ่
ว้ายบอกขี้ขานเลยเนาะ
ใหญ่ขึ้นไปเบิ่งเด้อมาเด้อพี่น้องมากินน้ำกันครับ
จะจุ่มเลยแล้วนี่
อืม
อืมจ้าน่าอีทแห้งจังหวะนี้
มาลุ้นกันเลย สวยไม่สวยพี่น้อง สวยซ้ำไหนมาลุ้นเลย อันนี้คือปอกให้เห็นเลยผมจะว่าผมบ่ปอกให้เห็นลุ้นกันเลยสวยๆไหมสวยไหมโอ้น้ำแตกน้ำแตกเดี๋ยวเดี๋ยวบุ้ยพี่น้องเอ้ยเบิ่งแต่ไข่ล้วนผู้ใดสนใจทักเพจกินกับแพทได้เลยครับ เนี่ยน้ำนี่มันสิบ่ข้าวเด้อพี่น้องครับนี่ ไข่ที่สวยเลยนี่น้ำมันสิบ่ข้าวนี่ สวยจริงระยะสองกินย่ามไหนทักเขามาถามตลอด เพจกินกับแพทได้อพี่น้องเด้อบอกเลยเด้ออืมอืม
อือหือ
ครับอืม
ง่ายๆอีหลีเนี่ยจ้ะนี่ว่ามันอันนั้นไข่เป็ด
ครับ
เอ๊ะก็ไข่เป็ด
อืม
ไข่เป็ด
ไข่เป็ด
อ้าว
ครับ
อืมจ้ะ เออ ไข่เป็ดลูกของ เอ้าบ่ออกช็อตฟิลอีกแล้ว
ครับอืม
โอ้ไข่เป็ดลูกของเพจกินกับแพทเด้อจ้า นี่จ้ะห้องหนับแพทเนาะ
ผู้ลางคนว่า ผมอวย
มุมเลยมุมเลย
ผมจะบอกพี่น้องนะครับเด้อ
อืม
ผมไม่อวย ผมกินตามจริง ผมจะบอกพี่น้องเลย เนี่ย ผมก็เห็นให้พี่น้องเบิ้งนี่แหละสีก็ยังสีเนี่ย ไม่อวยกินตามจริง ถ้าของน้องมันไม่ไม่ดีก็บอกว่าไม่ดี อ่ะ ผมบอกเลยตัดสินใจเอากันเอง อืมอืม
อืม
นี่แหละอืมอืมสวัสดีพี่น้อง
ตัวไข่กับมวน
ครับ
ว้าวอุ้ยเป็นเยลลี่เยลลี่อะจ้า
อืม
ว้าว
สอกสี่ข้างกูเด้อจ้า
มีลูกนำ
ระยะสองระยะสามสิมีคน
เจลลี่อืม
อืม น้องเป็นยังไง
ถ้าไม่ดูก็ไม่รู้ว่าเป็นน้อง อืม
จริงๆแล้วถ้าไข่สวยจริงๆอะ กินฤดูร้อนนะวะเนาะสวย
อืม ช่วงนี้แหละ
อืม อืมเดี๋ยวถือว่าบ่กิน อืม อืมไปอยู่ไหมเนี่ยครับครับมือก็กลับบ้านแล้วพี่น้องกลับไปเรียน
กลับบ้านค่ะ
อืมเนาะก็ทำมึงอยู่บ้านอยู่บนเนาะ
ว้าว ใครมาตายแล้วนี่เฮ้ยว่าสิอยากเต้นใส่นี่ล่ะ
บางคนยังยังไม่เปิดประสบการณ์เบิ้ลกินบอกว่า เออข้าวเบิ้ลกิน
แมนถ้ายังไม่กินอย่าเพิ่งจัดนะคะ
ทุกอย่าง ทุกอย่างมันต้องเปิดประสบการณ์นะครับ
โอ้ว
คือชอบไม่ชอบก็แล้วแต่ส่วนตัวคนทีนี้ คนเขาชอบเยอะก็เยอะ คนมามักหลายก็มืออืม แต่แต่ผู้มักของแซ่บบ่แซ่บก็ดีชอบใครชอบมันเนาะพี่น้องเนาะอืมที่ว่ามาเนี่ยที่ว่ามานี่ไปหนังเนี่ยเว่าในเพจผมนี่แหละ <laughs> เป็นมาบอกสู้พี่น้องฟังนี่แหละไม่ยังหลายอืมอืมครับ
ใส่ว่าสิเอาโซ่
อืม
ขานคือกัน ว่าแต่หลาน
โอ้
ฮึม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 
มาซอยกันเลย
ป่าฝากกลับ
อืม
อืม
ผมว่ากูบอก หลานกระซำโรคบางคนว่าผู้ว่าผู้สาวขี้กากสิขึ้นเอานะเว่าแน่นอนผมนี่หัวหมอกเต็มหัวแล้วอืมพ่อบะเบียบะขี้ข้านตอกมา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 ปั่น
ลูกจะบ่ขี้คร้านเด้
อืมกูก็บ่เอาหน่วยกูอยากเพราะว่ากูขี้ข้านอีกกูเอาหน่วยไหมอย่า
ลุงเป็นตัวของเจ้าของ
กระโดดยังห้อง
ลุงจะ ลุงขี้คร้านลุงก็บอกไป
เพราะว่า
อ๋อบ่มีน้ำ
กูขี้ข้านผู้ติดตามบ่ไรปานนี้หรอกเฮ็ดกับเขาวคู่มือ
เอาเอา
มันยังนั่น
ด่าผัวด่าผัว
ก็นอดผู้บ่าวก็ไปจมเขาบ้านนี่ได้แหลก็ดีเอาขึ้นแรง
ไม่ฝน
แม่ผมเป็นหยังเนาะหยอกไปเลยแม่ผมผู้เฒ่าจะลด
นี่แหละเป็นผู้เฒ่าที่น่าแกล้งแรง
เกิดง่ายบ่
โอ้ย
เป็นหยังแม่
หน้าตากผ้าไว้
อ๋อมึงพูดภาษาบ่เนาะ <laughs> พ่อกับเมียพี่น้อง อืม สมัยท่านคุณกันมาพี่น้องพอล่าม
อือฮึ
อืมโอ้พี่น้อง บอกตอนไหน บอกเจ้าลูกก็สวยเจ้าลูก อืมพี่น้อง
ปากกี่ลูกก็สวยทุกลูก
โอ้โห ใช่สวัสดีงามเมื่อวัน สวย
หมายถึงใคร
แมนอืมตอบ
น้องจาไม่เข้าเวรน้องจาไว้ใส่ยกไว้ข้างหลังดิ
เลือดเหลือง
อ๋อหนุ่ยยกขึ้นเห็นให้ร้านนี้ไว้ไว้ในรถ
อืม
มึงจะยกไมโครเวฟมาเนาะมึงจะยกไมโครเวฟมาแย่แล้วว่าว้ากูก็ยกได้นักว่าสันเฮ้ยร้านเนาะร้านแย่แหละ
อืม
ร้านลุงหนุ่ยนะแม่จ๋าเพราะว่าขายของลุงหนุ่ยมักใส่ใส่น้องจ๋ายกของไปจั่งซั้นยกมาเนี่ยจ้าน้องจ๋านี่เป็นผู้หญิงบอบบางนะจ๋า
ไอ้กูใส่ให้เถอะแล้วมึงกินคลิปใส่ที่กู
อืม
ก็ป้าไอ้กูเสียมึงกูเสียให้พี่น้องบ้างเดี๋ยวตีข้านเงื่อนพานหกอิหยังเนี่ยตีนอน
ความลับนางฟ้าอย่าไปพูด
โอ้ยละ
ความลับนางฟ้า
ลุง
ย่างกับไปยักษ์ใหญ่เต็มเนี่ยวันบ้านล่าง
มันเป็นแฟชั่นแต่งห้องใหม่
อืม
เป็นแบบธีมฮาโลวีน
แม่นลุงอะบ่เข้าใจ
ย่างเข้าไปกูเลยเลยเหรอเก่งได้บ่กูไม่เคี่ยวออกนี่สิกูเลยป้ายไปหามึงเมื่อ ลูกสาวอีหยังก็เรียนพี่น้องแบบว่าซิดได้กูอีก
แม่
ยามไหนมันกินได้ดีจ้ามานี่มันมีแนวเฮ็ดปั๊บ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 หลวดมันอยู่ผู้เดียวเนี่ยฮะ
อยู่อยู่มันห้องบ่ได้
เป็นของไป
อือ
เป็นของไปเลยใส่เลย อย่างมันเออหัวแบบ
นุ่งสีแห้งยัง
เมื่อ มันมันมันแบบว่า เออผมนี่ได้ร้านซื้อเบือแห้งนี่ดีเลยพี่น้องเออ
แม่เบียร์
อืมว่ะหยอกกันจะสูงเรื่องกินข้าวดีดาวเนี่ย
เคลียร์ไข่ก่อน
ลองเดินยกข้อให้เจ้าเด้อยาใครเนี่ยยกข้อให้เลยเหรอมูลห่วงใครเนาะ
ว่ามันไข่เป็ด
เคลียร์ไข่
ยาห่วย
คุณนายเสียงสอง
ไปเกียในห้องคุณนะ
ลองมือ
เอาพี่น้องม่วนหัวกันหลายเหรอเอาลองจ่ามันกินน้ำนี่ล่ะเอามันเคยกินบ่มันกินอยู่เครียดล่ะ พี่น้องก็ก็ขอบคุณขอบคุณพี่น้องสุขุทุกคนเด้อพี่น้องที่เขามารับชมรับฟังลูกหลานเนาะอันใดดีก็ย่องอันใดบ่ดีก็ติจังหน่อย แต่ว่าอย่าไปด่าพี่น้องไม่ด่ากัน ทุกคนก็ซอยกันหาเงินวันนี้ก็เลยบ่เลิกบ่แล้วสำหรับมื้อนี้ก็กาลาสาก็ลาพี่น้องกันเด้อครับ เด้อสวัสดีครับ